ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างข้อนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของการหาปริมาตรของรูปทรงที่เกิดจากการหมุนพื้นที่นะคะสำหรับในข้อนี้กำหนดพื้นที่ถูกล้อมรอบด้วย y เท่ากับสอง square root x เส้นตรง y เท่ากับสองนะคะและแกน y หมุนรอบแกน x ค่ะ มาดูรูปกันนะคะ ตอนนี้พื้นที่ปิดนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ปิดถูกล้อมรอบด้วยนะคะ อ่า y เท่ากับสอง square root x นะคะ เส้นตรง y เท่ากับสอง และแกน y เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปิดแล้ว ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่านะคะ ให้เอาพื้นที่นี้หมุนรอบแกน x ค่ะ ปรากฏว่ามันไม่เหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้าที่พื้นที่นะคะ จะอยู่ชิดกับแกนหมุน เพราะฉะนั้นพอพื้นที่ชิดแกนหมุนเนี่ยรูปทรงที่ได้มันจะเป็นรูปทรงตัน แต่สำหรับข้อนี้พอมันไม่ชิดมันมีระยะห่างนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นรูปทรงกลวงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารูปทรงกลวงอยากได้ปริมาตรของมัน มันจะได้ v จะมีค่าเท่ากับเอา v นอกลบด้วย v ในนะคะ ต้องเอาปริมาตรนอกลบด้วยปริมาตรใน เพราะฉะนั้นปัญหามันก็จะเกิดละ แสดงว่ารัศมีจะไม่มีตัวเดียว รัศมีจะต้องประกอบด้วยสองตัวก็คือรัศมีของนะคะ v นอกกับรัศมีของ v ใน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหารัศมีได้ยังไงนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาก่อนนะคะ ในที่นี้เพื่อทำให้มันอยู่ในลักษณะของโดยวิธีแบบจานนะคะกลวงก็จริงนะคะ แต่เป็นวิธีแบบจาน เพื่อตัดให้ได้แบบวิธีแบบจานเนี่ย เราจะต้องสร้างนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งฉากแกน x เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ dx นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาจุดตัดของแกน x กันนะคะ จุดตัดแกน x ค่ะ เอ่อ จุดตัดแกนนะคะ ไม่ใช่ จุดตัดระหว่างเส้นโค้งค่ะหาจุดตัดนะคะ ระหว่างเส้นโค้ง เพราะฉะนั้น อ่า หาจุดตัด จุดตัดนะคะ เราก็จะหาจุดตัดระหว่าง y เท่ากับสอง กับ y เท่ากับสอง square root x เพราะฉะนั้นคุณจะได้สอง root x เท่ากับสอง นะคะ หรือ square root x เท่ากับหนึ่ง นั่นแปลว่า x มีค่าเท่ากับหนึ่ง นั่นเอง นะคะ ตอนนี้เราได้ขอบของ dx แล้วนะคะ ก็คือมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง ต่อไปเรามาดูรัศมีวงนอกนะคะ รัศมีวงนอกเวลาวัดเนี่ยมันวัดจากแกนหมุนเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นรัศมีวงนอกแปลว่าอะไร ก็คือขอบนะคะ นอกสุดค่ะของสี่เหลี่ยมผืนผ้า จนกระทั่งนะคะถึงแกนหมุน เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่านะคะ รัศมีวงนอก เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ R ใหญ่ค่ะ R นอก R นอกจะมีค่าเท่ากับนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็นนะคะ เอา อ่า ตัวนี้ค่ะ ระยะ y จนกระทั่งถึงระยะ x นะคะ ระยะ y อันนี้คือ y เท่ากับสอง ระยะ x ตรงนี้ก็คือ y เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น r นอกก็เลยเป็นสองลบศูนย์นะคะ ส่วน r ใน r ในจะเป็นนะคะ ตัวนี้ค่ะ ขอบล่างของสี่เหลี่ยม จนกระทั่งถึงแกนหมุนนะคะ ตัวนี้เป็น r ใน เพราะฉะนั้น r ในในที่นี้ขอบนี้คืออะไร ขอบนี้ก็คือเส้นของอะไรคะ y เท่ากับสอง root x นะคะ ลบด้วยขอบล่าง ขอบล่างคือแกน x ตรงนี้ก็คือ y เท่ากับศูนย์ ดังนั้น r ในของเราก็เลยเท่ากับนะคะสอง square root x ตอนนี้ก็คือวิธีการนะคะ เราดูเป็นแล้วนะ อะไรเรียกว่า r นอก อะไรเรียกว่า r ใน เพราะฉะนั้น r นอกก็คือระยะจากแกนหมุนจนกระทั่งถึงสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านที่อยู่นอกสุดไกลสุดนะคะ เรียก r นอก กับ r ในก็คือระยะจากแกน x จนกระทั่งถึงนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านในสุด อ่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปทำการแทนค่ากัน จากนะคะ ในที่นี้ค่ะ เราได้ว่าจาก v นะคะ v v เท่ากับ pi integrate r นอกกำลังสองลบด้วย r ในกำลังสอง เพราะนั้นเมื่อกี้นี้ r นอกนะคะ ของเราได้เท่ากับสอง ก็จะกลายเป็นสองกำลังสองลบด้วย r ในก็คือสอง square root x ทั้งหมดกำลังสอง dx นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เราก็ไปจัดการตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อน สองกำลังสองก็คือสี่นะคะ สอง square root x ยกกำลังสองก็คืออะไรคะ สี่ x นั่นเอง เพราะนั้นมันจะอยู่ในรูปนี้นะคะ ดูง่ายกว่ารูปนี้เยอะเลย จากนั้นทำการอินทิเกรตเทียบ x นะคะ เพราะฉะนั้นอินทิเกรตสี่ลบ สี่ x ก็จะได้อะไรคะ ได้ สี่ x ลบด้วยนะคะ สี่ x กำลังสองส่วนสองก็เหลือ สอง x กำลังสองค่ะ จำกัดขอบเขตที่ x เท่ากับศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ขอบบนลบขอบล่างนะคะ ก็จะเป็นสี่ลบด้วยขอบบนค่ะ x ก็เป็น x ลบ อ่า ก็เป็นหนึ่งลบศูนย์ ลบด้วยสอง ตัวนี้เป็น x กำลังสองนะคะ แต่เพราะว่าขอบเป็นหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งนะคะ ลบด้วยศูนย์ ตอนนี้เราไม่ต้องมีขอบตัวนี้แล้ว เพราะว่าเราใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้แทนค่าได้เลยนะคะ ก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ ลบสองคูณหนึ่งได้สอง เพราะฉะนั้นสี่ลบสองค่ะ ก็จะเหลือเท่ากับสองพายลูกบาศก์หน่วย นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะเป็นพื้นที่ถูกล้อมรอบด้วย y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง กับเส้นตรง y เท่ากับลบ x บวกสามนะคะ ข้อนี้ให้หมุนรอบแกน x นะคะ หมุนรอบแกน x ทีนี้รูปนี้เนี่ยพอให้หมุนรอบแกน x เหมือนเดิมจะเห็นว่านะคะ ตัวพื้นที่เนี่ยไม่อยู่ติดกับแกนหมุน เมื่อไม่อยู่ติดกับแกนหมุน ดังนั้น อันนี้จะเป็นรูปทรงกลวงนะคะ เพราะฉะนั้นพอกลวงปุ๊บ v ของเราก็จะเท่ากับ pi integrate นะคะ r นอกกำลังสองลบด้วย r ในกำลังสองค่ะ ข้อนี้เพื่อทำให้อยู่ในรูปของวิธีแบบจานนะคะ วิธีแบบจาน เพราะฉะนั้นถ้าวิธีแบบจานเราก็จะได้ว่าต้องสร้างนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งฉากแกน x ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งฉากแกน x ก็จะเป็น dx ถูกไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีปัญหานะ ตั้งฉากแกน x ไม่ว่าจะเลื่อนยังไงก็ตามนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ของเส้นตรงชุดเดียวกันเสมอ เพราะฉะนั้น dx ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาหาขอบ x กันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะหาว่าซ้ายสุดของตัวนี้เป็นเท่าไหร่ ขวาสุดของตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ โดยการที่จับสองเส้นนี้มาเท่ากัน อืม เพราะฉะนั้นย้ายข้างนะคะ เพื่อทำให้ข้างขวาเป็นศูนย์ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสองบวก x ลบสองค่ะ เพราะนั้นแยกออกมาเป็นสองวงเล็บนะคะ เราก็จะได้วงเล็บแรก x เท่ากับลบสอง วงเล็บที่สองก็คือ x เท่ากับหนึ่ง นั่นแปลว่านะคะ ตรงนี้ก็คือตั้งแต่ x เท่ากับลบสองถึง x เท่ากับหนึ่ง นั่นเอง ต่อไปนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของ r นอกกับ r ในกันนะคะจากสูตรที่เขาบอกว่านะคะ v เท่ากับ pi integrate r นอกกำลังสองลบด้วย r ในกำลังสอง เราสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนี้ถูกไหม แล้วเราบอกว่ามันหมุนรอบแกน x ด้วยถูกไหมคะ ดังนั้น r นอกนะคะ ในกรณีนี้ก็คือระยะที่ไกลที่สุดของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับแกนหมุน ตัวนี้จะเป็น r นอกนะคะ หรือ r ใหญ่ เพราะฉะนั้น r ใหญ่ในที่นี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับนะคะ เอาตัวนี้ค่ะ y บนตัวนี้ y บนตัวนี้จะเป็นเส้นตรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบ x ลบสาม เอ่อ ลบ x บวกสาม ลบด้วยศูนย์ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ r นอกเท่ากับลบ x บวกสาม กำลังสองนะคะ ใส่กำลังสองไปลบด้วยนะคะ r ใน R ในคือด้านนี้นะคะ R ในคือด้านนี้ก็คือระยะที่ใกล้ที่สุดนะคะของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับแกนหมุน เพราะฉะนั้นระยะแค่นี้คือ R ในค่ะ R ในก็คือตรงกับเส้นสีชมพู เพราะฉะนั้นเส้นสีชมพูก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งนะคะ ถึงแกน x ตรงนี้ก็คืออะไร ก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้น x กำลังสองบวกหนึ่งลบศูนย์ก็ได้ x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ แล้วจับยกกำลังสองนะคะ จากนั้นตรงนี้ถูกบังคับนะคะว่าจะต้องใช้อะไรคะ ใช้กำลังสอง อ่า กระจายกำลังสองออกไปนะคะ เพราะว่า อ่า ตัวนี้อาจจะทำได้นะคะ ในรูป u กำลัง n แต่ตัวนี้ทำไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกเราลองมากระจายแล้วกันนะคะ ดูซิว่ามันจะเหลือผลสักเท่าไหร่ ตัวหน้านะคะจะเป็น x กำลังสองลบ หก x บวกเก้า แต่พจน์หลังอย่าลืมนะคะ กระจายออกมาได้เท่าไหร่ต้องเอาลบคูณเข้าไป เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็จะได้ออกมาเป็นลบ x กำลังสองลบ สอง x กำลังสองลบหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้ เพราะฉะนั้น x กำลังสี่นะคะ x กำลัง อ่า x กำลังสี่ โอเค x กำลังสอง x กำลังสี่ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ลบเศษหนึ่งส่วนห้า x กำลังห้า แต่ x กำลังสองตัวนี้นะคะ x กำลังสองลบสองค่ะ ก็จะเหลือลบ x กำลังสองถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเหลือลบ x กำลังสองก็จะกลายเป็นอะไรคะ ลบ x กำลังสามส่วนสาม ต่อไปค่ะ ตัวนี้ หก x ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อินทิเกรต หก x ก็จะได้กำลังสองส่วนสองเหลือ สาม x กำลังสองค่ะ ตัวสุดท้ายค่าคงที่นะคะ เก้าลบหนึ่งเหลือแปด เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นบวก แปด x นะคะ จำกัดขอบเขตตั้งแต่ลบสองถึงหนึ่งนะคะ ทำการแทนค่าทีละตัวระวังนะคะ จะมีตั้งแต่กำลังห้า กำลังสาม กำลังสอง เพราะฉะนั้นคุณจะได้นะคะ ตัวแรก ขอบบนได้หนึ่งนะคะ ลบด้วยลบสองกำลังห้า เพราะฉะนั้นลบสองกำลังห้าคือลบนะคะ ก็กลายเป็นบวกสามสิบสอง ลบด้วยหนึ่งส่วนสาม ตอนนี้ x กำลังสามนะคะ เพราะฉะนั้นขอบบนเป็นหนึ่ง ลบด้วยลบสองกำลังสาม คือลบแปด เป็นบวกแปดค่ะ ลบด้วยสามนะคะ ขอบบน x กำลังสองนะคะ ก็เป็นหนึ่งกำลังสอง ลบด้วยลบสองกำลังสอง คือลบสี่ และบวกด้วยแปดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไร อ่า ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ บวก บวกหนึ่งลบด้วยลบสองก็คือหนึ่งบวกสองนั่นเอง เพราะนั้นในที่นี้นะคะ จะเห็นว่า ตัวเลขจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปทำการบวกลบกันนะคะ ตัวเลขเยอะไหม นี่ก็จะเป็นเท่าไหร่บ้าง นี่เป็นลบสามลบสาม อันนี้เป็นบวกเก้านะคะ บวกด้วยเท่าไหร่ สาม แปด ยี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้เก้าลบสามค่ะ เก้าหารสาม เก้าหารสามเหลือสาม เพราะฉะนั้นลบสามนะคะ ตัวหน้า สามสิบสาม อ่ะ ตัวนี้จะหนักหน่อย ก็คือลบสามสิบสามส่วนห้านะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือส่วนห้าค่ะ มาดูที่จำนวนเต็ม อันนี้ลบสามสิบสามนะคะ มาดูที่จำนวนเต็มตัวนี้ก่อน ลบสามบวกเก้าก็เหลือบวกหก บวกหก บวกยี่สิบสี่ ก็เป็นสามสิบ สามสิบ ทำส่วนให้เป็นห้า เพราะฉะนั้นก็บวกด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เพราะนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบด้วย สามสิบสาม นะคะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พายส่วนห้าค่ะ ลูกบาศก์หน่วย